นกเจ้าถิ่นเสียงกลางครับ อยู่หน้าพะเนียดนะครับ ไม่รู้กี่กุกนะครับ มาดุดุนะครับ หน้าพะเนียดนะครับ ทางโน้นนะครับ ทางโน้นนะครับ ต้นผักกระถินกับมองไกลๆครับ ช่วงเช้าเนี่ยครับ เสียงกลางครับ เช้าของวันที่ 16 มกราคม 2566 นะครับ ตอนนี้อ้อมมาอีกด้านทางทิศตะวันออกนะครับ เสียงกลางนะครับ วันนี้วันครูนะครับ เจ้าทับทิมทองนะครับ เก็บได้มาหนึ่งแต้มแล้ว วันนี้จะเป็นแต้มที่สองหรือไม่ครับดูรอลุ้นนะครับ หน้าพะเนียดนะครับ หน้าพะเนียด ตดไม่โดดนะครับ รอลุ้นนะครับ ใกล้มากครับใกล้มาก ดุครับ ดุครับ ลง ใต้ครับ ลงใต้ ใต้พะเนียดนะครับ ต้นผักกระถินนะครับ ใต้พะเนียดนะครับ มองหาที่ขึ้นกำลังจะไต่ขึ้นอยู่ครับ กำลังซอดที่ขึ้นยัน มีหลุมพะเนียดนะ อยู่ใต้พะเนียดนะครับ ใต้พะเนียดนะครับ จันซ่าก็ได้ เก็บได้อีกหนึ่งแต้มครับ จันซ่าอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้เจ้าทับทิมทองนะครับ กำลังเถียงกันอยู่นะครับ เสียงกลางแล้วตัวนี้ครับ รอลุ้นครับรอลุ้นต่อครับ จะเก็บได้แต้มที่สองหรือไม่ครับมารอลุ้นกันนะครับ เมื่อกี้นี่เกือบเหยียบนะครับ ดุดุแล้วครับมาดุดุ ไม่เหยียบ ตอนนี้ลง ใต้พะเนียดนะครับ กิ่งไม้ใต้พะเนียดนะครับปกตินะครับ มองไกลๆนะครับ ไกลๆนะครับฝั่งโน้นนะครับ อ๋อแล้วครับขึ้นอยู่ระดับเดียวครับหน้าพระเนียดนะครับโดดไม่โดดครับ โดดไม่โดดครับ เสียงกลางครับโดดไม่โดด จังหวะโดดพอดีนะครับจะโดดไม่โดดมาลุ้นครับ โดดไม่โดดจังหวะโดดได้เลยนะครับ จังหวะโดดได้เลยครับตอนนี้ ลงข้างล่างอีกแล้ว ดึงต่อดึงต่อลูก เอาละครับ พะเนียดครับโดดไม่โดด อ้อมไปอีกด้านหนึ่งครับ ทิศตะวันตกนะครับ อ้อมไปอีกด้านหนึ่งครับ ดูครับดูนะครับ พะเนียดนะครับพะเนียดใกล้แล้วครับ ใกล้มากระโดดไม่โดด ตอนนี้ห่างประมาณสักคืบนะครับ ถ้าจะโดดก็โดดได้นะครับจังหวะโดดนะครับ โดดไม่โดดครับ เถียงอยู่นะครับ ห่างประมาณคืบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะ เถียงครับเถียงครับ ไม่รู้กี่กุกนะครับเนี่ย โดดหรือไม่โดดครับ มาพะเนียดครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ แต้มที่สองครับเรียบร้อยครับ แต้มที่สองครับของเจ้าทับทิมทองได้อีกหนึ่งแต้ม เสียงกลางครับดุดุครับ เรียบร้อยแล้วครับข้างบน แต้มที่สองครับวันนี้เช้าวันนี้ครับ ทับทิมทองไม่ผิดหวังครับ วันครูนะครับวันนี้ วันที่ 16 มกราคม 2566 นะครับ2แต้มครับ ข้างบนนะครับ เต็มเต็มครับ บนครับเต็มเต็มครับ สายไฟครับต้นผักกระถินนะครับ ข้างบนนะครับดุครับตัวนี้เสียงกลางนะครับ ครับข้างบนนะครับ เดี๋ยวลงมาก่อนนะ แต้มที่สองครับวันนี้ครับเจ้าทับทิมทองนะครับ แต้มที่สองครับ ครับ ดุครับตัวนี้ก็ดุครับ ดูสิครับ มากันสองตัวนะครับตัวนี้ดุครับ เขาเหยียบพันเนียดนะครับ โดดลายนะครับ ครับเดี๋ยวออกก่อนนะครับ